สำลีตอแหลเหรอ หรือว่าเสียดายผัว มันก็คิดได้อีกแบบนึงนะหรือสำลีดีใจ ตอแหลอะร้องไห้ให้คนอื่นสงสารน่ะ หรือหรืออ้อนวอนอยากให้ผัวไม่ต้องหย่าหรือว่าอ้อนวอนแค่บอกว่า อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันรับหนี้ไว้คนเดียว อย่างที่สำลีตั้งใจไว้น่ะเหรอ แต่ก่อนสำลีอยากจะหย่าไงสำลีด้วยซ้ำที่เป็นคนอยากจะหย่า อยากให้ผัวเซ็นใบหย่าอยากจะหย่าอยากนู่นนี่นั่นอยากยังไงก็ได้ขอแค่หย่าขอแค่เลิกกัน ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วแล้วพอวันจะหย่าสำลีจะร้องไห้หาพระแสงอะไร ถึงขั้นจะจ้างผัวเซ็นใบหย่าตั้งแสนหนึ่งอะ แล้วเอะอะอะไรก็หาว่าเขามีชู้หาว่าเขาเออ พาผู้หญิงเข้าบ้าน แต่มึงไม่พูดเอง เอะอะอะไรมึงก็ให้คนอื่นพูดแทนไง เหมือนมึงให้แม่นอกไส้มึงพูด มึงอยากรู้เรื่องอะไรอยากอยากต่อว่าเรื่องอะไรมึงก็ให้แม่นอกไส้มึงพูด ให้คนไปประนามนู่นแม่นอกไส้นู่นฉันไม่ได้พูด นิสัยของมึงไงนิสัยของมึงสำลี คอยแซะชอบจังแซะกัด เพราะปากมึงเป็นแบบนี้ไงสำลี มึงถึง อยู่ที่ไหนอยู่กับใครมึงก็อยู่ได้ไม่นาน มึงมึงคอยให้แม่นอกไส้มึงแซะเขา พอเขาออกมาตอบโต้ออกมาว่า เหมือนอย่างที่เขา มึงไปร้องไห้ต่อว่าเขาว่าเขาไม่ดูแลแพะมึง มึงก็ไปต่อว่าไปร้องไห้ ผ่านไลฟ์สดมึงด้วย มึงต่อว่าเขาในไลฟ์สดเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมึงอยากมึงอยากให้เขาไม่มีจุดยืนไม่มีที่ยืนผู้ชายอยากให้เขาโดนประนามว่าผู้ชายคนนี้ไม่ดูแลไม่รับผิดชอบ แค่ให้เลี้ยงแพะให้ให้อาหารแพะให้ เขาก็ไม่รับผิดชอบเขาทำให้แพะมึงตาย มึงอยากให้เขาประนามอยากให้ เอฟ ซี ประนามผัวมึง ในตอนนั้นอ่ะมึงถึงร้องไห้ แต่แต่พอเขาออกออกมาตอบโต้ออกมาอธิบายว่าเขาก็ได้โทรแจ้งเพื่อนมึงไปแล้วว่าเขาจะไปกี่วัน เขาจะไปนู่นนี่นั่นธุระอะไรของเขา แต่มึงล่ะ มึงทำไมไม่ไปดูแล ทำไมไม่ไปดูแลแพะของมึงทั้งทั้งที่มึงมึงเอ่ยอ้างว่าไม่อยากลงไปไม่อยากเจอหน้าผัว อ้าวแล้วเพื่อนมึงไม่ได้บอกเหรอว่าเขาไม่ได้อยู่บ้านสองสามวัน เขาไม่ได้บอกมึงเหรอสำลีว่าว่าผัวมึงจะไม่อยู่บ้านทำไมมึงไม่ไปดูแลอู้แพะฉันโตขนาดนี้แล้วนะแพะฉันสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงนะทำไมไม่ลงไปดูล่ะ ก็ในเมื่อผัวจะไม่อยู่บ้านแล้วสองสามวันเขาปล่อยเปิดโอกาสให้มึงแล้ว แต่มึงก็ไม่ไป เพราะมึงไม่เคยทำงานพวกนี้ด้วยตัวเอง แล้วจู่ๆมึงมา อยากให้ เอฟ ซี เขาประณามอยากให้ เอฟ ซี ประณามผัวมึง พอเขาออกมาบอกว่า ฝากคนนู้นคนนี้ฝากเพื่อนมึงดูแลแล้ว มึงก็หาว่าเขา เขาประจานมึงเขาต่อว่ามึงอยากให้มึงไม่มีจุดยืน เนี่ยเหรอสำลีสิ่งที่มึงคิดได้ก็มึงไปต่อว่าให้เขาก่อน มึงไม่คิด มึงไม่ยอมโทษตัวเองเลยมึงไม่ยอมว่าให้ตัวเองเลยว่าอ๋อถ้าฉันไม่พูดถ้าฉันไม่ร้องไห้ มันก็คงไม่ออกมาตอบโต้ไม่งั้นก็คุยกันหลังไมค์ไปเลยสิ พ่อคุยผ่านเพื่อนมึงอยู่แล้ว เห็นไหมขนาดแอดมินเขาสองคนน่ะอยู่ในบ้านกับผัวมึงอ่ะ เพื่อนมึงยังเอาออกมาเล่าว่าเขาอยู่กันสองต่อสองเลย เพื่อนมึงก็ปั้นน้ำเป็นตัวนี่ ใช่ไหม แล้วมึงจะมาหึงหวงอะไร เขาไปรับเขาไปรับแม่ เอฟ ซี เขา มึงก็เอามาพูดในไลฟ์สด กูว่ามึงน่ะชอบหาเรื่องเขา มันจริงเหรอสำลีอืมกูก็ถามกูก็อยากถามมึงด้วยว่ามันจริงเหรอ ทรัพย์สินของมึงมีแค่นั้น หรือมึง หรือมึงยื่นไม่หมดอ่ะหรือมึงยื่นไม่หมด แสดงว่ามึงไม่ยื่นต่อศาลหมดนะสำลีทรัพย์สินของมึงอ่ะ เท่าที่กูรู้มาเท่าที่กูรู้มา อืม เพราะเพราะไม่ไม่งั้นขนาดนี้มึงมึงยังแจ้งให้ศาลไม่หมดเลย ใช่ไหม นี่นี่อะไรอ่ะนี่สหกรณ์เอ้ยนี่ออมสินอ่ะมึงยังไม่ยื่นเลยเพราะมันเป็นชื่อผัวมึงไง แค่นี้มึงก็โกงไงสำลี มึงรู้อยู่แก่ใจ ว่านี่นี่อะไรเป็นชื่อของผัวมึง ทำไมมึงจะไม่รู้ เนี่ยแหละมึงโกง เพราะปากของมึงเองมึงถึงไม่ได้กลับรถหน้าบ้านเขาเพราะปากของมึงไปนินทา เอฟ ซี ทุกคน น้าต่ายขอย้ำเลยนะว่า ทุกคน ทุกคน สำลีนินทามาแล้วทั้งนั้น แล้วก็สำลีบอกว่าไม่ได้คบคนที่เงินไม่ได้คบ เอฟ ซี เพราะเงินเหรอ บ้าแล้วเออ มันไม่ได้ให้เข้าบ้านหรอกถ้าไม่มีเงินอ่ะถ้าไม่ซื้อของถ้าไม่โทรนัดมันก่อน อย่าหวังค่ะอย่าหวังมันจะคุยด้วยค่ะ เอฟ ซี ที่อยู่กับเขามากี่ปีอะสามปีสี่ปียังรู้เท่านี้ กูอยู่กับเขามาก่อนค่ะถ้าไม่มีเงินนะ มันไม่ให้เข้าบ้านหรอก มันก็จะใช้สายตาแบบ ดูสภาพก่อน เพราะทุกคนเกือบ ทุกคนน่ะที่เข้าหา ไม่ว่า เอฟ ซี ที่เป็น เอฟ ซี ที่ช่วยสายเปย์ ขนาดใครอ่ะขนาดพี่หนูหินพี่หนูหินอยู่เยอรมันอ่ะ อยู่ต่างประเทศน่ะไม่รู้อยู่ประเทศไหนอ่ะ มันยังไม่เชื่อใจเลยบอกว่าโอนช้าถึงจะโอนแต่โอนช้า แค่นั้นมันก็ไม่เชื่อใจแล้ว แล้วทำไมแล้วทำไมน้าต่ายถึงเอาออกมาพูดว่า เอ่อโอนช้า มันไม่ให้เครดิต เพราะว่ามันพูดเองในไลฟ์สด มี เอฟ ซี อีกคนนึง ถึงจะโอนช้าแต่มันก็จ่ายของไปให้เหมือนกันแจกของแล้วเขาบอกว่าเขาจะซื้อเนี่ยเขาซื้อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันก็แจกไปเลยของอ่ะเพราะยังไงก็โอนแน่นอน แต่ของพี่หนูหินน่ะเขาสั่งมาแล้วโอนช้าของยังไม่แจก เพราะว่าพี่เขายังไม่โอน มันต่างกันไหมล่ะ มันต่างกันเห็นไหมที่ส้มโอมันบอกว่าเขาก็ทักไปบอกมันว่าเออไปเอานะเนี่ยพี่ซื้อของให้แล้ว จากร้านอีสำลีเนี่ย มันก็มาเอาแต่อีสำลีบอกว่าอะไรรู้ไหมบอกว่าพี่เขายังไม่โอน แต่สุดท้ายแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าอีสมโอส้มโอเนี่ยอยากได้ของละลิกละลิ เอออยากได้ของอยากได้ข้าวของจากมัน มาถามเอาเลยว่าเนี่ยพี่เขาพี่เขาซื้อแล้ว บอกให้ฉันมาเอาเนี่ย ก็กล่าวหามันว่าให้มันว่ามันเนี่ยอยากได้ของ คบกับคบกับมึงเนี่ยอยากได้แค่ของนู่นนี่นั่นอยากได้จาก เอฟ ซี ใครจะไม่อยากได้ กูถามหน่อย แม้แต่ตัวมึงเองอีสำลี มึงยังเอามาอวดเลย แล้วสองคนเนี่ยเครดิตมันต่างกันนะ อีกคนนึงก็ยังยังไม่โอนเหมือนกันทั้งสองคนโอนช้าเหมือนกันทั้งสองคนแต่พี่อีกคนนึงอ่ะ เอาของไปได้ ยังไม่โอนเหมือนกัน แต่พี่อีกคนนึงอ่ะเอาของไปไม่ได้ก็ยังไม่โอนเพราะเปน้อยไง เพราะเปน้อย ซื้อไม่เยอะซื้อไม่เยอะ อุดหนุนเขาไม่เยอะ ให้เงินเขาน้อย ไม่มีการส่งของให้ไม่มีการส่งนู่นนี่นั่นให้ไม่มีการเปย์สติกเกอร์ให้ มันจะเป็นแบบนี้ <coughs> จำได้ไหมแอดมินสองคนแต่ก่อนอะเข้ามาเนี่ยโอ้โหมันกอดจนร้อนเลยนะ มันกอดจนร้อน เพราะเปย์ไงเพราะซื้อของซื้อผ้าให้มันกอดจนร้อน แต่นั่นก็ยังไม่วายไม่วายนินทาเขา ไม่วายนินทาเขา คนที่คุยกับอีสำลีอ่ะ อีสำลีนินทาให้ฟังเรียบร้อยแล้ว ว่าแอดมินสองผัวเมียเนี่ยนิสัยเป็นยังไง ไปนู่นไปนี่พอคุยแล้วมีค่ะมี เพราะปากอีสำลีเองทำให้ เอฟ ซี เริ่มเริ่มเห็นในตัวตนของมัน พอเขาไปเม้นในช่องอื่น ต่อว่ามัน มันก็รับไม่ได้ แล้วตัวเองก็ไปส่องทุกช่องด้วยนะแต่ก่อนเนี่ย ฉันเนี่ย ฉันไม่ไปหรอกช่องเล็กๆน้อยๆอ่ะฉันไม่ให้ค่ามาเกาะแกะฉันมาหากระแสฉัน มาเกาะฉันลูกฉันตายอ่ะ อยากได้แสงละสิ อืมเนี่ยแหละ ทุกคนก็อยากได้แสงหมดแม้แต่มึงอีสำลี แม้แต่ตัวของมึงเองมึงก็อยากได้แสงไม่งั้นมึงไปไม่ไปทัวร์ทุกช่องหรอกค่ะเพราะอยากให้เขามาคอมเมนต์ช่องมึงอยากให้เขามาสนับสนุนช่องมึง คุยกันไง แล้วกูเชื่อเลยไอ้พวกที่ออกมาจากฝั่งนู้นที่มึงอ้าแขนต้อนรับกอดกอดน่ะ ไม่ได้มีดีเหี้ยอะไรเลยไม่งั้น ไม่งั้นมันพวกมันคงไม่ด่ามึงหรอกด่าจน กูว่าโลกจะเป็นสี่เหลี่ยมเลยมั้ง ไอ้กอลัมเอ้ยไอ้หญิงสูงศักดิ์เอ้ยไอ้ เออที่พวกมึงเรียกพี่เรียกแม่กันน่ะ กูว่าด่ามึงจนโลกเป็นสี่เหลี่ยมเลยไม่ได้เป็นวงกลมเลย โดยเฉพาะ อีแม่นอกไส้ของมึงอะตัวดีเลย ด่ามึงอะอีสำลี มึงกอดจนมันมันร้อนจนแบบไหม้กันไปข้างนึงเลยตัวพวกมึงถึงได้ดำขนาดเนี้ย ไหม้แค่ตัวยังไม่พอใจดำอีก เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กอดใครบ้างแล้วล่ะ อย่าลืมปล่อยบ้างนะเดี๋ยวมันจะไหม้ ไม่มีใครหรอกที่มันจะไม่นินทาเพียงแต่มันจะถึงหูเขาช้าหรือเร็วถึงแบบไหนแค่นั้นเอง แม้แต่พ่อแม่มันยังส่งข่าว ให้ปอบอีเหลืองด่าให้แม่นอกไส้มันด่า มัน มันไม่ชอบออกหน้าหรอกถ้าเรื่องแบบนี้มันต้องให้กลายเป็นดราม่าก่อนแล้วมันค่อยมาอธิบายเหมือนเป็นผู้ดีเหมือนฉันถูกกระทำนิสัยของเขาเป็นแบบนี้เขาจะนิ่งแต่ข่าวเนี่ยกระจายไปแล้ว รู้จักสิบช่องก็ไปแล้วสิบช่องแล้ว แล้วมันค่อยมาแก้ตัวมาอธิบายว่าไม่เป็นแบบนั้นแบบนี้ ฉันไม่ได้ด่าฉันไม่ได้ส่งข่าวให้แต่สุดท้ายเป็นไงล่ะปอบอีเหลืองมันพูดเองแม่นอกไส้มันพูดเองว่า สำลีพูดแบบนี้เล่าให้ฉันฟังแบบนี้ปรับทุกข์แบบนี้ มันมีหลายๆอย่างหลายๆเหตุการณ์สำลี ควรหยุดได้แล้ว ควรหยุดได้แล้วกับการนินทาพ่อแม่ ลับหลังคนอื่นลับหลังคนที่มีบุญคุณลับหลัง เอฟ ซี ที่เขาช่วยเหลือ นินทาเขา อยากให้เขาอยู่อย่างทาส ถ้าใครไม่มีเงินต้องอยู่อย่างทาสเหมือนช่างว่า รู้จักไหมคำว่าทาสเนี่ย ช่างว่าเหมือนทาสนะกูว่า